ตายยังดูดีๆ ได้ไปแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปยังรูดไปยัง
รู้แล้วรู้ยัง
ยังอยู่ยังไม่รูดมันแน่นด้วย เฮ้ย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  โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เหลือให้สักชิ้นเลยอะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เยตกปลา
วันนี้อยู่ที่ไหน
บึงบางเลนค่ะ
ทำอะไรตีอย่าปลอมเหรอ
ไม่ตีแล้วค่ะปลาเริ่มเคี่ยวแล้ว
อ๋อเพราะว่าปลามันหลุดเยอะมากตอนที่เราตีนะวันนี้ทำอะไรเห็นถือเชือกถืออะไรกันมา
ใช่ จะมาทำเบ็ดราวค่ะ
โอ้โห
เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หาปลาช่อนได้หนูไปศึกษามาแล้ว
ทำยังไง
เราต้องหาหลักมาปักแล้วก็เอาเชือกใหญ่ๆขึงแล้วก็เอาเชือกอันนี้มัดเบ็ดแล้วก็
หลักไม้ มัดเบ็ดอ๋อเอาแล้วทำไมถึงไม่ปักเบ็ดเลยอ่ะ
ปักเบ็ดไม่ได้ค่ะปลาบึงบางเลนเราตัวใหญ่
โอ้ใช่เนอะมันน่าจะดึง
มันถอนไปแน่นอน
นั่นน่ะสิเปล่าแล้วเหยื่อวันนี้เราใช้กระดี่จะเต็มเกี่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นลูกปลากระดีค่ะ
อ๋อกระดี่จริงๆ
ใช่
หามายัง
หามาแล้วค่ะ
หามาแล้วนะหาเองเหรอ
จ้างเขาค่ะ
จ้าง <laughs> ถ้าหาเองลำบากมากก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า
ค่ะ
เริ่มต้นจากการหาหลักเลยก็เรามีต้นไผ่อยู่แล้วข้างๆบึงเดี๋ยวเราก็ตัดทำเป็นเสาหลัก
ค่ะ
ประมาณสัก
6 อัน
สี่แถวดีไหม
4 แถวคือ8 อันเหรอ
8 อัน ไป
โอเคค่ะ
ฝั่งนี้ทำไร
มัดเบ็ดค่ะ
มัดเบ็ดอันนี้เราใช้เบ็ดแบบกล่องเนาะเบ็ดที่เขาทำเบ็ดปักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะเน้นตรงจุดที่เราตกปลาแล้วมันกัดบ่อยๆนะฮะ ดักตรงนั้นซะเลย มีจุดนี้ฮะ แล้วก็หน้าตรงนู้นนะครับกัดดี ขยมลงไป ฮึบให้มันแน่นๆไว้ เอาอีก สวย พอ ตดใช่ไหมน่ะ <laughs> <laughs> หลักไม่ดี หลักยาวประมาณนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวอาจจะไปปักตรงนู้นอีกอันหนึ่ง เราจะผูกให้เชือกพ้นน้ำนะฮะอันนี้เชือกเมนหลักนะครับใช้เป็นไนล่อน3 มิล อันนี้เปาเป็นโฟร์แมนนะฮะ เจอเป็นคนงาน <laughs> แนวนี้ก็จะปักเป็นแนวยาวเลยครับ เสา4ต้น อันนี้เป็นเหยื่อของพวกเราครับปลากระดี เกี่ยวประมาณนี้ใช่ไหม
มันแข็งจัง
เบาเดินผูกครับส่วนตือเดินเกี่ยว ทำงานเป็นทีม พี่หมิวผูกเบ็ดอยู่ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะครับคอนเทนต์นี้ ลองติดตามครับ อะไร ตรงไหน ตายยังดูดีๆ เออว่ายังไม่ตาย
ตกใจหมดเลย
<laughs> พี่ตกใจอ่ะมันยาวขนาดนะ เอ้ย คือมันติดอะไรติดแหเหรออ๋อมันเป็นแหเก่า
แหเก่าเก็บ
ดูดีๆนะมันตายหรือยัง
อยู่หัวเนี่ยหัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันยังสดๆอยู่เลยนะ
โอ้
ทิ้ง <laughs> ยังจะไปทอดปลาอีกเหรอ
ยังจะเอาอีกเหรอ หืม หืม หืม
หิวยัง กินนมไหม มาเกี่ยวให้เสร็จเดี๋ยวขึ้นมากินนม คิดว่ารอนานไหมกว่าปลาจะกิน
น่าจะนาน
น่าจะต้องตอนเย็นนะเนาะ อร่อยไหมเออ โอ้โห คนเดียวกินหมดไหมเนี่ยลังนึงเนี่ยจริงเหรอ ของโปรดของโปรด โอ้โห ไม่เจ็บเหรอ ให้ทำความสะอาดนะครับโอ้โหเอาตัวลงไปถูพื้นเลยทุ่มทุนสร้างจริง โอ้สะอาดเอี่ยมเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามากู้ปลาอีกทีตอนเย็นเนาะ เพราะว่าตอนนี้อากาศน่าจะร้อนนะครับยังไม่มีปลาติดนะก็เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาไปกลับบ้าน เฮ้ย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  โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เหลือให้สักชิ้นเลยอะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันนะครับเมื่อวานตอนเย็นน่ะเข้ามาดูแล้วไม่มีปลาติดเลยใช่ไหมแล้วเหยื่อยังอยู่ปะ
ใช่ครับ ยังอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าเหยื่อมันตายใช่ไหม
ใช่ครับ
เปากับตือก็เลยลงไปเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเสร็จวันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวมากู้กันครับไปเข้าใหม่กันแล้ววันนี้เปายังไม่ตื่น
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้ตลอดเลย FC ถ้าไม่โทรปลุกไม่อะไรก็ไม่ตื่นไม่ตั้งนาฬิกา เหลวไหลละหลังๆนี้ เป็นไงมั่ง
เฮ้ย
อะไร โอ้ ใช่ไหมน่ะโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย มัน <laughs> มีกี่อันน่ะ กล้าไหม
เฮ้ย ตัวนิดเดียว
มีปลาช่อนอยู่ไหมดูดิ
เอ้ยแต่มันถ่ายมันเหมือนย่อนย่อน
ไม่มี
นี่ไงมันมีปลาตายอยู่นี่ไงปลาเหยื่อเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคือ โอ้โหมันกินเข้าปากด้วยนะ
ยังดีนะตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กก็พอจับได้แหละเนาะ
เต็มปากครับผม
เบ็ด30กว่าอัน ไม่ได้ปลาช่อนเลยเหรอ ลืมเอ้ยอันนั้นสายมันเอ็นป่ะนั่นอ่ะอันแรกสุดน่ะ อันแรกสุดอะมิวดิ มีขยับไหมสายอะ อันนี้ ก็แปลกๆว่ะหมิวเนี่ย สายอะ ใช่ป่ะ อันนู้นปลาเปล่านะ
ใช่
ใช่ป่ะสาย NA นั่นน่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่
ความหวัง
ใช่
มีความหวังครับ จะไม่ได้สักตัวเลยเหรอ คือที่นี่เนี่ยตัวเงินตัวทองเยอะมากครับ วิธีการแบบปักเบ็ดเนี่ย มีโอกาสที่จะไม่ได้สูงนู่นไง นั่นน่ะ นั่นน่ะโยกแล้วตื้อแล้วเอาสวิงลงไป ปลาใช่ไหม เร็วๆก่อนที่ตัวเงินตัวทองจะไปกิน ไปแล้วครับ ลุ้นกันครับ FC มันคือปลาใช่ไหม อะไร ปลากระดี
ก็ดี
เอาปลากระดีนี่แหละ ปะโท โอ้ ให้เรานึกว่าปลาช่อนติด หน้าเตือนมา shot feel มาก เฮ้ยมันมีอันขาดป่ะดูดิ ขาดไหมหรือว่าเหยื่อหาย
เหยื่อหาย
เหยื่อหาย ขาดเหรอ
ก็ดี ยังอยู่
จุดนี้มันเป็นจุดที่ให้ขนมปังบ่อยไง ขี้เลนมันเลยมาหมักหมมตรงนี้มั้ง
ยกสายแดงดูเลย
มีอยู่ตัวเดียวเดียวแหละ ถ้าไอตัวนั้นพูดได้นะมันน่าจะพูดว่าไออ้วนมันถือไม้มาหาแล้วไง
เร็วเร็วฮะ
ฮะ เฮ้ยมันคายอะไรออกมา
ใช่อะไรอ่ะ
โอ้โห นี่ไง
ก็ดีเรา
มันกินกระดีหมดเลยมันเก็บเรียบเลย
น่าซื้อนะ
ได้มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปยังรูดไปยัง
พูดแล้วพูดยัง
ยังอยู่ยังไม่รูดมันแน่นด้วย
มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันติดทั้งคืนแล้ว
หมดแรง เฮ้ยมันรูดอะไรใช่ไหมน่ะใช่ป่ะ ไปแล้วแหละไปยังใกล้แล้วใกล้แล้วช่วยมันดึงหน่อย
ดึงดิไอเนี้ย
ช่วยมันดึงหน่อย
ดึงสีแดงอะ
สายขาวมันรูดได้นะฮะ เร็ว ตัดตอนตึงๆง่าย
ตัดดิ ไอ้เหี้ยดูวะ
สายเหนียว สายเหนียวอีกหน่วยเดียวเลยตอนนี้
นั่นน่ะ
กระชากออกมาก็หลุดแล้ว ใช่ป่ะกระชาก
ดึงละ ดึงดิดึงแรงๆกระตุกแรงๆอ่ะ
ดึงมา
ดึงแล้วตัวกันไอ้นี่เลยดึง ตัวเดียว กระตุกกระตุก
ไปแล้วมันรูดได้ เฮ้ย
3 ชั่วโมงกว่า
นี่ถ้าติดทุกอันเลยเป็นไง
โอ้โห ไอ้ตือช็อก
อ่ะเตอเก็บเสาเก็บเบ็ดขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวมันติดอีก สรุปแล้วการลงเบ็ดราวในบึงบางเลนเป็นไงมั่ง
ไม่ work เลยค่ะ
ไม่ work เลยใช่ไหมเพราะอะไร
เพราะที่นี่เจ้าถิ่นเยอะมาก
เจ้าถิ่นเยอะจริง
ยังดีนะตัวเล็กติดถ้าตัวใหญ่ติดนี่เป็นเรื่อง
ตอนเช้าอ่ะพี่ย่องมาดูเหมือนมีตัวใหญ่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนตรงเบ็ดอยู่ คือแบบมันน่าจะเห็นเราก่อนถ้าไม่งั้นโอ้โหตัวเดียวยังปั่นป่วนขนาดนี้
งานยากแน่
นะก็ใครมีวิธีการหาปลาช่อนก้นบ่อที่นี่นะครับที่
วิธี
work ที่สุดลองแนะนำกันมาได้เราจะลองเอาไปใช้ดูนะครับผมก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายอาบน้ำ <laughs> ถ่ายคลิปต่อ